สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาเติมเต็มเรื่องราวสาระประโยชน์ที่หลากหลาย แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจเติมพลังให้กับคนในสังคมนะคะ เพื่อที่จะร่วมแรงร่วมใจกันทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมไหนก็ตามนะคะ เราพบกันทุกวันทางช่อง สิบสาม Happy Family ช่อง สามสิบสาม เอช ดี และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าว หนึ่งร้อยหก เอฟ เอ็ม สทรด้วยนะคะสำหรับวันนี้จะชวนคิดชวนคุยในเรื่องของการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมยุโรปในประเทศไทยค่ะ ฟังแบบนี้หลายคนจะบอกว่าเป็นเรื่องไกลตัวไม่เห็นจะต้องเกี่ยวข้องเลย แต่หารู้ไหมว่าสถาปัตยกรรมยุโรปไม่เพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในประวัติศาสตร์ที่มีการสร้างบ้านเรือนแผ่ขยายอาคารอะไรต่างๆ ศิลปะอะไรต่างๆของยุโรปไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกนั้น มีความหมายทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ แล้วก็ให้คุณค่าในอีกหลายเรื่องราวที่คนรุ่นหลังอาจจะต้องการมีส่วนร่วม แล้วก็ต้องมีการบันทึกหรือจารึกเอาไว้แล้วก็สืบทอดต่อนะคะ เรามาพูดคุยกันค่ะว่าในประเทศไทยมีเรื่องสถาปัตยกรรมยุโรปน่าเรียนรู้มากมายขนาดไหน และแนวทางการอนุรักษ์ที่ผ่านมามาถูกทางหรือไม่ บางทีเราเห็นข่าวถูก สถาปัตยกรรมบางอย่างสวยงามมีคุณค่าเหลือเกิน แต่ว่าถูกทิ้งร้างบ้าง ถูกทุบบ้าง เพื่อที่จะสร้างเป็นอาคารใหม่ สอดรับกับสภาพเศรษฐกิจแล้วก็สังคมในปัจจุบันนะคะ วันนี้มาขอความคิดเห็นและความรู้ในเรื่องนี้จากท่านอดีตอธิบดีกรมศิลปากรนะคะ และปัจจุบันท่านก็เป็นที่ปรึกษาสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อีกด้วยนะคะ ท่านดรสุวิชญ์ รัศมิภูติค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้งานยุ่งไหมคะ
นิยมครับ
ยังรักษาสุขภาพร่างกายได้แข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ
อายุแปดสิบแล้ว
แปดสิบแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะคะดิฉันพบท่านตั้งแต่สมัยเป็นอธิบดีกรมศิลปากรตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนอยู่ แล้วก็ยังได้เห็นท่านมีบทบาทภารกิจในเรื่องของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมมาอย่างยาวนาน จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้วางมือเลยนะคะ
ไม่หยุดเลยครับ
ขอความรู้นิดนึงค่ะท่านคะสถาปัตยกรรมยุโรปเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่
เข้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
ค่ะ
คือรัชกาลที่สี่ท่านทรงเห็นว่าประเทศไทยจะล้าล้าสมัยท่านก็เอาศิลปะยุโรปมาสร้างในประเทศไทยจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีความ
ค่ะ
civilization มาเหมือนกัน
อืม
ท่านก็มาสร้างอันแรกคือพระที่นั่งอนันตสมาคมไม่ใช่อันนี้นะอนันตสมาคมอยู่ในพระราชวัง
อ๋อเหรอคะ
นะเป็นเป็นหลังเป็นเป็นท้องพระโรงของพระองค์ท่าน หลังจากนั้นท่านก็สร้างพระราชวังสลาดตลาดลม
ค่ะ
เพื่อจะเป็นที่ประทับของพระองค์ท่านเพราะว่าท่านมีมีพระราชประสงค์ว่าท่านจะสละสละราชสมบัติ
ค่ะ
ให้รัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์ท่านจะมาประทับที่นี่
อ๋อ
ก็ให้ในอีกอนมูลเลอร์เป็นเป็นสถาปนิกออกแบบแบบคลาสสิกนะฮะแบบคลาสสิกแบบพาราดิโอก็ ก็สร้างไปสักพักหนึ่งท่านก็เสด็จสวรรคต จากนั้นรัชกาลที่ห้าก็มาสร้างต่อ พอรัชกาลที่ห้ามาสร้างต่อตอนหลังในรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านก็มี ท่านก็ เสด็จประพาสยุโรปปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ท่านก็เห็นว่ายุโรปนี่มีอะไรน่าน่าน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งท่านก็ จะพัฒนาวังพระราชวัง พระราชวัง ที่ตรงสนามหลวงนะ
ค่ะ
พระราชวังบรมบรมราชวังปรากฏว่าวัง เล็กไม่สามารถจะรับลูกหลานท่านได้
อ๋อค่ะ
ท่านก็มาสร้างพระราชวังดุสิต
ค่ะ
ท่านมาซื้อที่ระหว่างคลองสำเสนกับคลองคลองพดุงกรุงเกษมคลองกาสำเสน
ค่ะ
ท่านมาซื้อที่นะท่านไม่ได้เวียนคืนท่านมาซื้อที่มามาขยายขยายวังท่านก็มานั่งมาสร้างพระที่นั่งอัมพรสถาน
ค่ะ
พัฒนาอนันตสมาคมพัฒนาอีกหลายหลังนะแล้วก็มี
ค่ะ
มีพระจิต พระราชวังจิตรลดา
ค่ะ
วังสุโขทัยวังวังเยอะแยะเลยคือให้พระราชโอรสพระราชธิดา
ค่ะ มีที่ประทับ
มีที่ประทับนะอันนี้แหละครับที่เป็นอันหนึ่งที่
ค่ะ
ท่านใช้ศิลปะยุโรปนะเพราะว่าท่านเห็นว่า ท่านจะให้เห็นว่า เมืองไทยเนี่ยก็ทันสมัยเหมือนกัน อีกอันหนึ่งที่ท่านท่านทำก็คือ
อืม
วัดนิเวศธรรมประวัติ
ค่ะ
สร้างเป็นแบบยุโรปเลย ท่านรับสั่งว่าท่านบอกว่าฉันอยากจะให้ประชาชนชาวไทย บูชาสิ่งแปลกประหลาด
ท่านตรัสอย่างนั้น
รับสั่งอย่างนั้นเลย
อ๋อ
ท่านก็สร้างเป็นเป็นวัดแบบโกธิกให้ในโยกริมกาซีออกแบบก็นี่ขณะที่วัดนิเวศเป็นวัดที่สวยอันหนึ่ง
ค่ะ
เป็นศิลปะยุโรปแต่เป็นวัดไทย
ค่ะ อ๋อ
อันนี้นะครับที่ท่านท่านท่านมองการไกลและท่านเสด็จพระยุโรปนี่หลายครั้งสองครั้งนะครับท่านก็นำอะไรต่ออะไรมาโดยโดยครั้งสุดท้ายอีกอันหนึ่งที่น่าน่าจะต้องเอ่ยถึงก็คือว่า
ค่ะ
ท่านเสด็จวัง วังแวร์ซาย
ค่ะ
ท่านก็เห็นพระเจ้าหลุยทรงขี่ม้าอยู่
ค่ะ
ท่านก็ยืนทอดพระเนตรอยู่ในขณะที่หกท่านไปเสด็จไปด้วยก็เห็นพระราชบิดาทรงอยากจะอยากจะมีอนุสาวรีย์อย่างนี้บ้าง
ค่ะ
ในขณะที่หกก็กลับมาเมืองไทยก็มาเรียราย เรียรายเงินประชาชนชาวไทยเนี่ยได้มาประมาณล้านบาท แล้วก็ไปจ้าง ท่านช่างปั้นชาวฝรั่งเศสชื่อ เนโรกับมุซงนะเป็นคนปั้น
ที่ทำพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยเหรอคะ
รถสมาคือคนปั้นม้าคนหนึ่ง
ค่ะ
ปั้นพระองค์ท่านองค์คนหนึ่งคนละคนกัน
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
แล้วก็บริษัทซุสปารีสนะฟองเดินเป็นคนทำเสียเงินไปตอนนั้นแสนแปดหมื่น
ค่ะ โอ้โหแสนแปดหมื่นในสมัยนั้นนี่คือก็เยอะมาก
นะฮะ เยอะกันและเยอะฮะแต่ก็เงินที่เหลือเนี่ยนะฮะก็มาสร้างจุฬาลงกรณ์
ค่ะ ค่ะค่ะ
จุฬาลงกรณ์เกิดได้เฉพาะพระรูปทรงม้าองค์องค์นี้นะแล้วก็
ค่ะ ก็คือเงินจากประชาชน
ประชาชนนะฮะ
นั่นเองที่ถวายเพื่อที่จะสร้าง
แล้วก็ท่านแล้วเป็นอนุสาวรีย์ที่แปลกอันหนึ่งคือ เปิดของตัวของตัวท่านเอง
ค่ะ
คือรัชกาลที่หกเป็นคนกราบบังคมทูลรัชกาลที่ห้าเป็นคนทรงเปิดอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านเอง
ค่ะซึ่งเป็นเรื่องใหม่
อันนี้ เรื่องไม่เคยไม่
ในประวัติศาสตร์ไทย
ไม่เคยมีเลยไม่เคยมีเลยครับ
ค่ะแถมคือในสมัยก่อนเนี่ยมีความเชื่อด้วยซ้ำว่าแม้แม้แต่กระทั่ง การถ่ายรูปเข้ามาในบ้านเราใหม่ๆยังมีคนถือกันว่าอย่าถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วอายุสั้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ฮะ
นี่คือคนไทยกว่าจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเชื่อแล้วก็ค่านิยมหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องผ่านกาลเวลาพอสมควร
ใช่ฮะ
ถ้าเกิดว่าคนจะบอกว่าในสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าทำไมถึงต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นในการที่จะต้องสร้างสิ่งใหม่แล้วเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราอารยะเทียบเท่ากับตะวันตกเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยไปไหมหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์จะอธิบายว่ายังไง
ใช่ คืออย่างเงี้ย <coughs> สมัยนั้นเป็นสมัยล่าอาณานิคม
ค่ะ
ล่าอาณานิคมเนี่ยพยายามพวกฝรั่งก็ดูถูกประเทศไทยในลาลาหลัง
ค่ะ
ท่านก็สร้างสิ่งก่อสร้างเนี่ยจะเป็นวังก็ดีเป็นวัดก็ดีเป็นอะไรต่อใดสิ่งก่อสร้างอาคารราชการต่างๆให้เท่าเทียมกับยุโรปมั่ง
คือเป็นพระบรมราโชบายว่าถ้ายุโรปมาคือจะมาตีเมืองขึ้นเนี่ยเห็นเราดูเออไม่ธรรมดานะเราก็ดูเจริญแล้ว
เขาจะ ใช่ ก็ดูประเทศไทย ไม่ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่เป็นคน
บ้านป่าเมืองเถื่อนอะไร
ลาลาหลังมันป่าเมืองเถื่อนท่านก็มาสร้างท่านก็สร้างตรงนี้ลงลงทุนไปเยอะนะลงทุนไปเยอะแล้วก็อันอันนี้แหละครับที่อีกอันหนึ่งก็ที่ทำให้ท่านเนี่ยเราเนี่ยรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นก็สิ่งนี้ด้วย
อ๋อค่ะ
ว่าฝรั่งฝรั่งเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปะมากขึ้น
ค่ะ
ฝรั่งก็ชักชักแยงแยงอยู่
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ แต่ก็มีอันหนึ่งที่รศร้อยสิบสองนี่ก็มีเหตุการณ์ที่ที่ที่ฝรั่งเศสบุกไทยนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ พระองค์ท่านเสียพระทัยอย่างมากเสียพระทัยอย่างมากแต่ในที่สุดท่านก็กลับมาแล้วก็ท่านก็ต่อสู้จนกระทั่งประเทศไทยได้เป็นประเทศที่ทุกคนยอมรับ
อืม ค่ะค่ะนั่นก็คือความหมายแล้วก็ที่มาของประวัติศาสตร์ในช่วงที่เริ่มมีสถาปัตยกรรมแบบยุโรปในประเทศไทยนะคะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่แล้วก็มากมายจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เป็นหลักฐานสำคัญคือสมัยรัชกาลที่ห้าต่อเนื่องมายังสมัยรัชกาลที่หกนะคะ
ที่หกด้วยครับ
พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาขอความรู้เรื่องนี้รวมไปถึงสิ่งที่เราเห็นเป็น หลักฐานทางประวัติศาสตร์สำคัญเหล่านี้อยู่ในประเทศไทยมากมายขนาดนี้เราอนุรักษ์อย่างถูกต้องแล้วหรือยังสักครู่กลับมาฟังคำตอบค่ะ
เขาว่าออกแดด ต้องใช้ครีม เอส พี เอฟ สูงจริงเหรอ แต่เห็นไหมยังมีจุดด่างดำฝ้าแดด เพราะในแดดมีรังสี ยู วี เอ หนึ่งซ่อนอยู่ อาจทำร้ายลึกจนเกิดจุดด่างดำฝ้าแดด
นีเวียซันช่วยปกป้อง ยู วี เอ หนึ่ง เอส พี เอฟ ห้าสิบ ช่วยปกป้อง ยู วี เอ ยู วี บี และ ยู วี เอ หนึ่ง
ดูใส work
สองสูตรเพื่อผิวเนียนทันที และสูตรบางเบาพิเศษ ซื้อสูตรเพื่อผิวเนียนทันที รับฟรีสแตมป์สิบสาม ดวง ถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้
รักแท้มันต้องมีอุปสรรค รักแท้แพ้อะไรคะคุณพี่
รักแท้แพ้รสนิยมทางเพศ สามีเราไปเป็นภรรยาเขาค่ะ วันนี้ชอบข้างหน้าวันต่อมาชอบข้างหลัง อย่างเนี้ยมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง
ดวงชะตาฟากฟ้าอาจกำหนด แต่โชคชะตาเราเท่านั้นเป็นผู้ขีดเขียน อย่าให้ใครมาบอกว่าใครเป็นคู่ของเราถ้าคุณไม่รัก คุณรักใครคนคนนั้นเป็นคู่ของเราแล้ว ถ้าอยากรู้ว่าจะฝืนยังไงให้ผู้ชายคนนั้นนะคะ ตกมาเป็นของเรา ติดตามในพริ้งค่ะ
กลับมาพูดคุยกันต่อกับท่านดรสุวิทย์ รัศมิภูติอดีตอธิบดีกรมศิลปากรและที่ปรึกษาสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะที่ผ่านมาเรื่องการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาปัตยกรรมยุโรปในประเทศไทยเนี่ยนะคะมีใครมีบทบาทภารกิจอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมศิลปากรคะ
ครับคืออย่างนี้ เรียนก่อนว่าผมเป็นวิศวกรนะฮะ
ค่ะ
ตอนได้ทุนไปเรียนอิตาลีเนี่ยก็ไปเรียนก็อย่างนั้นก็ไม่ไม่มีความสนใจ เพราะเลยเราเรียนวิศวะ
ค่ะ
แต่ก็บังคับให้เรียนประวัติศาสตร์ศิลป์
อืม
พอเรียนประวัติศาสตร์ศิลป์เราก็เห็นว่าศิลปะต่างๆในยุโรปมันน่าดูมาก
ค่ะ
ผมก็เลยตอนหลังผมก็เมื่อจบทางด้านวิศวะผมก็ไปเรียนทางด้านอนุรักษ์โบราณสถาน
ค่ะ
ตอนนี้แหละฮะมีความรู้สึก
คราวนี้ยิ่งดื่มด่ำเลย
เดิมดำมาฮะต้องรู้ประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งต้องวิศวะนี่เหมือนหมอนะฮะ
ค่ะ
เป็นหมอสร้างเป็นหมอรักษาตึก
ค่ะ
เป็นหมอรักษาตึกเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ต้องมานั่งทำคือชดใช้นะไม่รู้ว่าชาติชาติก่อนคงทำอะไรไว้แล้วชาตินี้ต้องมาชดใช้คือมันต้องมานัดทำหน้าที่เป็นหมอรักษาตึก โดยเฉพาะตึกยุโรปเนี่ยตอนที่อยู่อิตาลีนี่นะมันเป็นตึกยุโรปหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลับมาเมืองไทยเนี่ยเรามองมองมองตึกยุโรปในในประเทศไทยนี่สบายมากเลย
อืม
มองเห็นอนาโตมีของตึก
อ๋อ
ตึกฐานรากเป็นยังไงซ่อมยังไงยังไงยังไงเนี่ยเรารู้หมดแล้ว
ไปเห็นของจริงมา
ของจริงมานะแล้วก็มันศึกษาในเมืองไทยว่าทำไมรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีการตอกมีการตอกเข็มถามฐานรากยังไงไงรู้หมด แต่แม่ก่อนไม่มีการตอกเข็มทำไม รัชกาลที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยเราสร้างวัดสร้างวางพังพระปรางบ้านรวนไม่มีการตอกเข็มก่ออิฐบนดินเฉยๆเขาเขาคิดว่าสมัยก่อนไม่มีเทคโนโลยี
ทำไมคะ ค่ะ
ไม่มีทางอื่นก็ต้องก่ออิฐบนดินนะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็พัง
ค่ะ
ก็ทำก็อยู่พระปรางบ้านรวนไม่มีเข็มแม้แต่ต้น
ค่ะ
ไม่มีซุงไม่มีอะไรเลยก่ออิฐบนดินแท้ๆก็ยังอยู่ผมไปขุด
ค่ะ
เป็นคนซ่อมมาก็ขุดขุดในฐานะเป็นวิศวกรก็อยากจะดูโครงสร้างดูจะดูว่าอนาโตมีของฐานรากเป็นยังไงเพราะสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยในโจคริมกราซีเนี่ยนะฮะเป็นเป็นสถาปนิกชาวอิตาเลียนก็นำเทคนิคในการใช้ตอกเข็มสั้นแล้วก็เอาซุงมาพาด
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่เป็นพัฒนาการในสมัยรัชกาลที่ห้าว่าการโครงการก่อสร้างสถาปัตยกรรมแบบยุโรปในประเทศไทยเนี่ย ทำแบบใช้ตอกเข็มและใช้ซุงมาพาดอยู่
นั่นคือเริ่มเข้ามารัชกาลที่ห้าได้ความรู้เพิ่ม
เริ่มเข้ามาก็มีสมัยก็มี ที่ทำก็มี ตึกกระทรวงกลาโหมเห็นชัดนะฮะตึกศาลยุติธรรมนี่รื้อไปแล้วตึกศาลยุติธรรมแล้วก็วังบุรพา
ค่ะ อืม
อีกหลายตึกนะฮะที่ใช้ระบบของจิมโจกริมโจกริมคลาสซี่นี่เป็นสถาปนิกมารุ่นแรกของรัชกาลที่ห้า
ค่ะ ค่ะ
ก่อนมามามาริโอตามันโยมันมันต้องมามาที่หลังโจกริมคลาสซี่นี่ทำเยอะเป็นตึกเก่าๆเห็นกระทรวงกลาโหมอ่าอะไร วังสลานลมนะหรือตึกไอ้ ของแผนที่ทหาร
ค่ะ
อะไรต่ออะไรในสมัยนั้นโจกริมและตึกอีกอันที่น่าเสียดายคือห้างแบทแมน ห้างแบทแมน
ห้างแบทแมนอยู่ตรงไหนคะ
ห้างแบท ยุดกรมกรมประชาสัมพันธ์เก่าตรงสะพานผ่านฟ้า
อ๋อ อ๋อค่ะ
<coughs> ฮะสะพานผ่านฟ้าเนี่ยตึกห้างแบทแมนเนี่ยเป็นที่เป็นกรมสัมพันธ์เขาทำการอยู่
ค่ะ
เขาตึกในนี้เขาเรียกยังไงแม้คนไทยเรียกตึกคนชั่ว
ทำไมคะ
แบทแมนไง
อ๋อแปลว่าแปลว่าเป็นตึกคนชั่วอย่างนั้นเลย
อ้าวแปลมัน มันชื่อมันชื่อแบทแมนฮาร์รี่เลยนะเป็นที่ขายของเก่าขายของเครื่องถ้วยเครื่องอะไรต่ออะไรเป็นร้านค้าที่ดีตอนหลัง
ค่ะ ค่ะ
แม้เสียดายรื้อไปได้เป็นเป็นเป็นอยู่ตรงมุมผ่านฟ้าพอดีแล้วก็อีกหลายตึกนะครับแล้วตอนนี้สมัยจกเกรียงกาซี่นี่ก็สร้างวัดไปสร้างพระ
อืม
พระ พระราชวังบางปะอินก็โจกริมกาซี่เป็นสถาปนิกใหญ่ทำทั้งหมด
ค่ะ
คนนี้สร้างสร้างสร้างมาเยอะแยะเพราะ
แปลว่าฝากผลงานไว้ในแผ่นดินไทยเยอะ
เยอะเพราะถัดมาจากโจกริมกาซี่คือมาริโอตามันโย
ค่ะ
มาริโอตามันโยนี่มาทำพระเนี่ยอนันตสมาคม
ค่ะ
พระที่นั่งอัมพรสถาน
อืม
วัง วังปารุตนะพระพระตำหนักจิตรลดาพระตำหนักจิตรลดามีสองแห่งนะไม่เข้าใจพระจันทร์ตำหนักจิตรลดาเฉยๆเนี่ยสีเหลืองๆอยู่ตรงหน้าพระรูป
ค่ะ
ตำหนักพระนั้นทับตำหนักจิตรลดาโลโหฐานนี่อยู่นู่นฮะ
ค่ะ
อยู่ตรงที่ในหลวงประทับอยู่ขนาดนี้
ค่ะ
มีมีมีสวนเสริญอันนั้นติดคำว่าลโหฐานคำว่าลโหฐานแปลว่าที่ลับ ที่ลับไม่ใช่ไม่ใช่อลังการนะนะอันนี้ก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
จิตรลดามีสองอันมีสองอันคือตำหนักจิตรลดาอันนี้รัชกาลที่ห้าเนี่ยสร้างให้รัชกาลที่หกเพื่อจะประทับตอนหลังรัชกาลที่หกก็ไม่ประทับท่านก็มาอยู่วังพญาไท
ค่ะ
รัชกาลที่หกก็ พระยาทานให้ให้น้องชายไปน้องชายก็เป็นเป็นรวมเป็นวังเดียววังปารุต
ค่ะ
กรมกรมกรมพระกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ
ค่ะค่ะที่ผ่านมาคือการเวลาผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าบางอย่างยังอยู่บางอย่างสูญสลายไปแล้วเนี่ยนะคะใครต้องรักษาอะไรคะ
ครับ คืออย่างนี้ฮะ
กรมศิลปากรต้องอนุรักษ์ทั้งหมดหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงคะ
คือ คืออย่างนี้อย่างวังเนี่ยนะฮะกรมศิลปากรจะไม่ไม่ขึ้นทะเบียน
อืม
เราถวายพระเกียรติท่าน
ค่ะ
ยกเว้นบางวังเช่นวังบอดิตเนี่ยขอขึ้นก็โอเคเราขึ้นให้แต่วังทั่วไปจะไม่ขอขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างบางคุณพรหมตอนแรกก็เราขอขึ้นเขาก็ไม่ให้ขึ้นตอนหลังนี่ขอขึ้น
ค่ะ
วังนี้เราถวายพระเกียรติเพราะว่าทุกอย่างในแม่บรมราชวังเราก็ไม่ขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าเป็นถวายพระเกียรติท่านแต่วังต่างๆที่ท่านเนี่ยเผอิญว่าเจ้าของวังเนี่ยไม่สามารถจะรักษาได้
อืม
มันใหญ่เหลือเกินตอนหลังก็ขายหรือทุบทิ้ง
อื
ขณะนี้ก็หมดไปเลยนะถ้าถ้าวังไหนที่ขายให้ทรัพย์สินทรัพย์สินก็ยังมากลับมาบูรณะอย่าง
ยังอนุรักษ์ได้
ถ้าบางวังขายไปไอ้ไอ้ไอ้พ่อค้ามันเอกชนรื้อทิ้งเลยสร้างคอนโดหมด
เอกชนเลย ค่ะ อ้าว
อันนี้วังผม ผมทำอยู่ประมาณเนี่ยมีเป็นสองร้อยกว่าวัง
ค่ะ
ในกรุงเทพเนี่ยฮะกับขณะนี้เหลือประมาณสักยี่สิบวัง
อืม
คือเจ้าของวังไม่สามารถจะรักษาได้อย่างเช่นวังบุรพาเป็นวังใหญ่ที่สุดรองจากพระบรมราชวังปรากฏว่าไงมาฮะ เจ้าของวังรักษาไม่ได้ลูกหลานก็อยู่เยอะแยะก็คนนู้นจะเอางี้ในสุดก็ต้องขายวังบุรพาไปสิบเอ็ดล้านห้าแสน
อืมอ๋อ
เท่านั้น เป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดนะแล้ว
แล้วเทียบมูลเทียบค่ากับเทียบความหมายทางประวัติศาสตร์นี่ไม่ได้เลย
มูลค่าไม่ได้ เยอะไปหมดนะอันนี้นะคือเจ้าของวังไม่ไม่สามารถจะรักษาแต่กรมศิลปากรถ้ากรมศิลปากรเนี่ยเขาให้ทางวังให้เราไปทำเราก็ทำให้ไปซ่อมอย่างพระบรมราชวังเราก็ผมก็ไปซ่อมพระนางจักรีพระนางบรมพิมาน
ค่ะ ค่ะ อืม
พระนางบรม พระนางอมรสถานนี่ส่วนเป็นพระบรมผมไปช่วยไปช่วยซ่อมผมก็ไปทำอันนี้เราไปทำตามตามความต้องการของพระองค์ท่าน
ค่ะ ค่ะ
แต่กรมศิลปากรไม่มีหน้าที่จริงๆแต่มีหน้าที่จะไปช่วยทำแต่จะให้ทำไม่ทำแล้วแต่พระองค์ท่าน
ค่ะคือถ้าวังเนี่ยยกเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาคารทั่วไปที่ไม่ได้เป็นพระราชทรัพย์อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะใครควรจะมารักษาเช่นบางทีเราขับรถไปไหนเราเห็นอู้ตึกนี้สวยงามจังเลยสถาปัตยกรรมเก่าแก่เป็น
คืองี้ ครับแล้วขึ้นขึ้น
ขึ้นทะเบียน
ขึ้น
วิธีการขึ้นทะเบียนนี่คือมันจะเริ่มจากอะไรยังไงคะกรมศิลป์ถึงจะเข้าไปดูแลได้
คืออย่างนี้ กรมศิลปากรจะดูส่งส่งช่างไปสำรวจว่ามีอย่างอย่างอย่างตึก เอส เอ บี อย่างเงี้ยนะตึกเราเห็นว่าตึกนี้ สวยน่าจะเก็บไว้เป็นตึกเป็นตึกศิลปะยุโรป
ค่ะ
แล้วก็ขอขึ้นตอนแรกไทยพาณิชย์ก็ไม่ยอมให้ขึ้นตอนหลังขึ้นฟ้องสอบ ฟ้องศาลศาล บังคับว่าต้องให้ขึ้น
อ๋อ
แต่จากนั้นมาเนี่ยกรมศิลปากรสามารถที่จะขึ้นทะเบียนโบราณสถานเป็นตึกเก่าเนี่ยได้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 ส่วนใหญ่เลย
ค่ะ
เมื่อเมื่อขึ้นทะเบียนแล้วกรมศิลปากรมีหน้าที่จะอนุรักษ์
อืม
นะก็ไปดูแลรักษาไปได้แต่เงินเนี่ยก็ต้องอาจจะเป็นของกรมศิลปากรครึ่งหนึ่งของเจ้าของวังครึ่งหนึ่งนะแต่นี้
ร่วมกัน
รวมกันอย่าง
ไม่อย่างนั้นก็กลายเป็นภาระเรื่องงบประมาณ
ครับอย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่างวังวรดิตเนี่ยนะฮะก็จะมีการรื้อสมัยนั้นจะรื้อทำคอนโดอะไรเจ้าของวังก็
จำนวนมหาศาล ค่ะ
ตอนนั้นผมเป็นทิบดีพอดีก็ขอให้ขึ้นผมก็ไปขึ้นเพราะวังวรดิตเนี่ย ใน สถาปนิกชาวเยอรมันออกแบบสวยมากนะฮะเป็น
วังวรดิตคือกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ
เหมือนบรรณรงค์ฮะเป็นท่าออกแบบที่สวยมากชื่อ คาร์เดริงออกแบบนะคาร์เดริงเป็นคนออกแบบ วังบางพรมออกแบบพระราชวังบ้านปืนออกแบบวังวรดิตนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นอันหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ เราก็ไปขึ้นทะเบียนไว้
ค่ะทันท่วงที
แล้วผมท่านต้องทีก่อนที่จะรื้อไปนะอันนี้ก็เป็น
ค่ะค่ะ
เป็นวังที่สวยมาก
ค่ะ
และอย่างนี้นะฮะไม่ความเจ้าของวังเขาเขาออกเงินให้ขณะนี้วังวรดิตก็สวยงามสมบูรณ์หมดทุกอย่างฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในเชิงกฎหมายก็เอื้อให้กรมศิลปากรทำได้แต่ก็มีขีดจำกัดในบางเรื่องเช่นเรื่องงบประมาณเช่นเรื่องถ้าเกิดว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ นี่มัน ใช่ครับ
ก็คือต้องมีทั้งในแง่กฎหมายที่ต้องดำเนินการแล้วก็
ครับ
การสนับสนุนงบประมาณร่วมกันด้วยทีนี้ในส่วนอื่นๆที่เป็นภาคเอกชนเนี่ยเขาสามารถที่จะ
ครับ
ซื้อหรือเอาไปบูรณะเอาไปต่างๆได้เองเลยไหมคะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดสมมติคนโอ้เศรษฐีมีเงินมากแล้วมีรสนิยมทางด้านศิลปะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับ ครับ
ค่ะ
ครับก็คือถ้าถ้าเขา ต้องการให้กรมศิลปากรไปช่วยอนุรักษ์กรมศิลปากรยินดีเข้าไปช่วย
ค่ะ
คราวนี้การจะขึ้นทะเบียนไม่ขึ้นทะเบียนต้องดูคุณค่าก่อน
ค่ะคุณค่าประกอบด้วยอะไรบ้าง
ว่าคุณค่าของ คุณค่า ของตัวตึกว่ามีคุณค่าสวยงามทางประวัติศาสตร์มีศิลปะสมควรเนี่ยท่านควรจะได้ขึ้นไม่ได้เคยขึ้นทุกหลังใครมาขอขึ้นก็ให้ขึ้นหมดไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่ตึกเก่าขึ้นหมดไม่ใช่
ขึ้นไม่ใช่ขึ้นเฉพาะบางหลังเท่านั้นเมื่อขึ้นไปแล้วกรมศิลปากรก็ใช้กฎหมายควบคุม
ค่ะ
การควบคุมไม่ได้ความมาไม่ได้กรมศิลปากรไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ที่ตึกนั้นแล้วนะเพียงแต่ว่าตึกนั้นจะทำอะไรก็ให้กรมศิลปากรช่วยดูให้
ค่ะ ค่ะ
ต้องขออนุญาตกรมศิลปากร
ไม่ใช่จะทุบจะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆโดยพลการไม่ได้แล้วเพราะถือเป็นทรัพย์สินของชาติไปแล้วเพราะขึ้นทะเบียน
ต้องต้องขออนุญาตก่อน ไม่ได้ไม่ได้แล้ว ใช่ใช่ครับ ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ค่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องราวดีๆจากท่านดรสุวิทย์กันต่อนะคะ รวมไปถึงน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่อยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้ก้าวเข้ามาสู่วงการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมแบบนี้บ้างนะคะแล้วก็คนที่กำลังเรียนอยู่ก็ตามนะคะมาฟังเกร็ดความรู้ในช่วงหน้าค่ะ
รับเช้าวันใหม่อันสดใสทันโลกทันข่าวก่อนใครกับ Good Morning Family News ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกา จากนั้นเวลา สิบสองนาฬิกามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากข่าวสาร ตามทันไอทีอินเทรนด์ไม่ตกยุคกับ Midday Delivery ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์ พิธีกรสาวคนเก่งไดไดอาน่าจะมาเสริมทัพปรับขบวนให้คุณได้เพิ่มพูนความรู้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนใน Weekend Delivery เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันจันทร์ถึงวันศุกร์รอบรู้รอบวันทันข่าวกับสองพิธีกรข่าวเข้มข้น saisawan khayanying และเจกรัตนาตั้งตระกูลใน Family News Today ล้วงลึกทุกแง่มุม ครอบคลุมทุกข่าวสารกับ Family News ทางช่อง สาม Family
ในสุดสัปดาห์นี้นะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ก็มีการขับเคลื่อนรณรงค์กันในหลายๆประเทศค่ะเพราะว่าเป็นช่วงวันเวลาของการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของยุโรปนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาปัตยกรรมที่มีอยู่ทั่วทุกประเทศในโลกที่ยุโรปแผ่ อาณานิคมไปถึงเนี่ยนะคะก็คือแผ่อำนาจไปถึงก็จะมีสิ่งของที่เป็นหลักฐานฝากไว้ในบ้านเมืองนั้นเนี่ยนะคะในประเทศไทยอาจจะไม่มีกระแสรณรงค์ในเรื่องนี้ใหญ่โตแต่ว่าอยากจะขอความเห็นดร.สุวิทย์นะคะว่าเราจะขาดอะไรไปถ้าคนไทยไม่สนใจในเรื่องเหล่านี้ค่ะ
คือสิ่งที่ก่อสร้างยุโรปเข้ามาในเมืองไทยในรัชกาลที่ห้าเนี่ยต่อเรื่องมาตลอด
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ก่อสร้างที่มีสมมีความสมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดเราไม่สามารถที่จะสร้างใหม่อย่างนั้นได้อีกแล้ว
อืม
คนต้องเห็นต้องเป็นคุณค่าต้องดูนะอย่างพระที่นั่งอันดาสมาคมเนี่ยสมัยนี้ไม่มีทางสร้างได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าสร้างด้วยมือมาได้หินอ่อนคาราล่าแล้วแกะอิสระ ต้องเขียนแบบหนึ่งต่อหนึ่งจากกรุงเทพไปตัดหินอ่อนอิตาลีมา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 สร้าง
ค่ะ
จิตรกรรมฝาผนังนี่สวยมากนะฮะที่
ค่ะ
คนเขียนนี่เป็นชาว
แล้วเพดานโดมอย่างเงี้ย
เพดานโดมสวย
สมัยนี้จะหาจิตรกรที่ไหนขึ้นไปนอนวาดเป็นเดือน
ไม่ทำไม่ได้ คนจะเขียน จิตหลังคาโดมเนี่ยไม่ไม่มีนะฮะมันจะมันจะมีเนี่ยชื่อ
ๆค่ะ
เป็นเป็นช่างเขียนที่
คือในยุคนั้นนี่มาจากต่างประเทศหมดนะคะ
ชื่อกาลิเลโอกินีเป็นคนที่เขียนได้เท่านั้นคนเดียวที่เขียนจิตรกรรมฝาผนังเพดานโคมโค้งแล้วมองเป็นภาพตรง
ค่ะ เพดานโดม ค่ะ
เราก็ต้องไปจ้างเขามาสิ่งนี้จะเมื่อเมื่อเมื่อสูญสลายไปแล้วจะไม่มีใครทำได้อีกแล้ว
อืม
ตึกทั้งตึกในในทุกทุกตึกนี้นะเขาออกแบบด้วยจิตวิญญาณจริงๆคือสมัยก่อนไม่เหมือนสมัยนี้สร้างแป๊บแป๊บแป๊บเสร็จไม่ไม่มีคุณค่าสมัยก่อนไม่มีคุณค่ามหาศาลไอ้ตรงนี้นะอันนี้ผมไม่มีโอกาสได้ไปได้ไปซ่อม
ค่ะ อืม
ก็เห็นว่ามันมันมันมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าท่านทรงทรงแต่ท่านท่านไม่ได้ท่านเห็นนะเพราะว่าท่านเสี่ยงซะก่อนมาเซ็นมาเสร็จสมัยการที่หกนะครับ
ค่ะ รัชกาลที่หก
อันนี้ก็เป็นเริ่มท่านเริ่มท่านมองการไกล vision ท่านไกลมากเลยเพราะว่าสิ่งตัวนี้เขาจะได้เห็นว่าประเทศไทยไม่ใช่ล้าสมัย
อืม
มีสิ่งต่างๆมีวังต่างๆมีอะไรแล้วก็อย่าลืมว่าศิลปะยุโรปเนี่ยเข้ามาในเอเชียนี่มากมายทุกแทบทุกประเทศ ตึกเก่าๆพวกนี้เราควรจะเก็บไว้ไม่ควรจะทำลายสมัยนี้ไม่ไร ชอบสร้างใหม่
ค่ะ
ไม่รู้จักของเก่าจริงๆเนี่ยผมว่า วิศวกรก็ดีเศรษฐกรก็ดีนักการเมืองก็ดีควรจะเรียนประวัติศาสตร์ศิลป์
ค่ะ อืม
ควรจะเรียนผมเองเนี่ย
จะได้เห็นคุณค่า
อย่างผมเรียนวิศวะเนี่ยตอนที่
ยังยังเปลี่ยนใจเลยใช่ไหมคะจากที่ไม่รักยังรักเลย
ห้า ห้า ผมแค่ผมมาอยู่กับศิลปากรเนี่ยผมมาโดยไม่รู้จัก พอพอเป็นทุนอิตาลีผมไปคณะวิศวะอยู่ข้างโคลอเซียมผมก็ยืนข้างโคลอเซียมยืนดูโคลอเซียมบอกเก็บไว้ทำไมว่าน่าจะรื้อทิ้งไปใช่
ยังคิดอย่างนั้นเลย
คิดอย่างนั้นเลยตอนที่พอเรียนวิศวะยังไม่รู้จักแต่ตอนหลังนี่เขาบังคับให้เรียนประวัติศาสตร์ศิลป์เพราะเรียนประวัติศาสตร์ศิลป์ถึงจะรู้จักว่ามันมีคุณค่าอะไรมากน้อยแค่ไหนกลับมาเมืองไทยเนี่ยผมผมกลับมาเมืองไทยผม
ค่ะ เปลี่ยนเลย
ผมไม่เคยสอนวิศวะเลยนะไม่เคยวิทยกรรมศาสตร์เพราะสอนประวัติศาสตร์ศิลป์สอนวิชาอนุรักษ์
ฮะ
เพราะวิชาอนุรักษ์เป็นวิชาหมอเป็นหมอรักษาตึกโดยเฉพาะเป็นตึกเก่าตึกโบราณเนี่ยเราต้องเรียนผมก็สอนตรงนี้เพื่อสืบทอด
อืม
เพราะเมื่อผมตายไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าใครจะสืบทอดต่อไปได้
งั้นแปลว่าเราควรจะต้องให้ความรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ศิลป์เยอะๆ
เยอะฮะใช่
แล้วก็เผยแพร่ในเรื่องของคุณค่ามากกว่าแค่จะประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวว่าไปเที่ยวตรงนั้นสิสวยอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าขาดแก่นที่เราจะดึงเอาจิตวิญญาณแล้วก็การมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์เราต้องเพิ่มเรื่องพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะผมจะเรียนอีกอันหนึ่งนะฮะ ผู้ที่ทำลาย บ้านเมืองเราในอดีตที่สร้างสร้างมาเนี่ย
ค่ะ
ใครรู้มาสถาปนิกและวิศวกรเท่านั้น
อืม
เพราะพวกนี้นะ
หรือ
ก็จะสร้างทางใหม่เพื่อจะเป็นผลงานของตัวเอง
อืม
นะสถาปนิกก็ยังดีเขายังเรียนประวัติศาสตร์ศิลป์แต่วิศวะไม่มีเลย
อืม ค่ะ อืม
ไม่เคยเรียนประวัติศาสตร์ศิลป์ผมพยายามผลักดันใจพวกวิศวกรเนี่ยรู้จักประวัติศิลป์จะเห็นคุณค่าของตึกไม่งั้นก็จะลืมหมด
ค่ะ
เพราะตึกเก่าไม่เอาไหนรื้อทิ้งไปรื้อทิ้งไปจะสร้างตึกใหม่แข่งกับยุโรปอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้านั้นจะอย่างนี้ประเทศไทยจะมีเลยเหลือเลยผมบอก
จริงๆสร้างก็สร้างไปแต่ส่วนอนุรักษ์เนี่ยนี่คือต้องคงไว้
สร้างไป ก็ต้องเก็บไว้ ใช่ผมว่า
อย่างถูกต้องด้วย
ถูกต้องด้วยฮะฮะผมไม่ต้องลดต้องต้องสอนใครวิศวกรสถาปนิกนักการเมืองให้รู้จักประวัติศาสตร์ศิลป์เขาจะเห็นคุณค่าของประวัติศาสตร์ศิลป์ไม่งั้นประเทศไทยจะไม่มีอะไรเหลือเลยครับ
ค่ะค่ะ อืมค่ะน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ดูรายการนี้อยู่นะคะฟังแล้วอาจจะเกิดความสนใจแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจที่จะมาเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นตอนนี้เรายังขาดบุคลากรทางด้านนี้มากไหมคะ
ก็วันนี้กรมศิลปากรกำลังเพิ่มนะฮะเพิ่มหรือทางมหาลัยศิลปากรก็ดีมหาลัยหลายหลายมหาลัยเลื่อนเกินสอนประวัติศาสตร์ศิลป์ ให้รู้จักประวัติศาสตร์ศิลป์นี่มีอะไรในเมืองไทยมีอาคารประวัติศาสตร์ศิลป์อะไรแค่ไหนแค่ไหนพยายามให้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 เด็กรุ่นหลังรู้จักคุณค่าของศิลปะโบราณบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นเขาก็จะลืมหมดถ้าเขาเห็นเขาแล้วเนี่ยเขาก็เออมันดีจริงๆมันสวยจริงๆนะมันมีค่าจริงๆนะเขาก็เกิดความรักเมื่อเกิดความรักก็เกิดความอนุรักษ์เองครับ
อืมค่ะณวันนี้ท่านอดีตอธิบดีกรมศิลปากรดร.สุวิชญ์ รัศมิภูตินะคะในวัย แปดสิบ ปีแล้วนะคะยังไม่หยุดที่จะเผยแพร่ให้ความรู้ให้คนรักแล้วก็หลงไหลในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมโดยรวมทั้งประวัติประวัติศาสตร์ศิลป์เลยเนี่ยนะคะยังเป็นวิทยากรรับเชิญเป็นมัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์นำชมเอ่อเรื่องราวทางประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมโบราณสถานต่างๆมากมายเลยนะคะตรงนี้ให้
ใช่ ครับ ต้องทำอยู่ฮะ ครับโดยชัดริมแม่น้ำลำคลองด้วย
ตรงนี้มันให้ความสุขมันให้อะไรเยียวยาจิตใจให้ท่านสดชื่นจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับครับ ครับครับ
ค่ะ
ชาติกองคงเผาวัดเผาวังไปแยะ
<laughs> ต้องมารับใช้ศิลปะ
จับใช่ครับ
ค่ะนาทีสุดท้ายอยากจะฝากถึงประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูรายการของเราอยู่แล้วก็เด็กๆยังไงคะ
คืออย่างนี้นะฮะสิ่งสิ่งเก่าๆเนี่ยนะฮะนี่คือมันมีคุณค่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยรับสั่งที่อยุธยานะฮะ ว่าอิฐเก่าๆแผ่นเดียวก็มีคุณค่า